โฮโยเวิร์ส
ก็แค่เอาสินค้าจากผู้ลักลอบเท่านั้นน่ะ ไม่ต้องถึงขั้นตามล่าข้าก็ได้มั้ง พวกเขามาแล้ว
เจอพวกมันแล้ว ลุยเอาไปรวมเลย
ระวัง ผู้คนบนท้องถนนบอกว่าชีวิตแบบนี้มาพร้อมกับราคาที่ต้องจ่าย และดูเหมือนว่าวันนี้ จะถึงตาฉันแล้วล่ะ เริ่มกันเลย ชีวิตของฉันน่ะเรื่องราวหมุนไปตามโชคชะตานี้ เริ่มจากตรงไหนดี
ฮะ
ฉัน Billy เป็นหุ่นยนต์ต่อสู้น่ะหรือไม่ชื่อเต็มว่าหุ่นยนต์สงครามอัจฉริยะสายยิงสำหรับการปราบปรามภาคพื้นดินที่ถูกสร้างโดยเทคโนโลยีที่สาบสูญไปอีกด้วยนะ
ฮะ
อะไรคือเทคโนโลยีสาบสูญนะฟังดูไม่เลวเลยก็เหมือนค่าซ่อมที่แสนแพงนั่นแหละ ลูกพี่พูดอย่างนั้นบ่อยๆเลยล่ะ แต่ฉันคิดว่าชื่อเต็มก็ฟังดูเท่แล้วก็ดูเป็นมืออาชีพดีอ่ะ โอ้ตอนนี้บอสฉันอยู่ตรงหน้าแล้วลูกพี่นิโค
ฮะ
นั่นไงผู้หญิงผมสีชมพูที่เอากระเป๋าฟาดใส่คนอื่นนั่นแหละ แต่ว่าลูกพี่นิโคไม่ใช่บอสคนแรกของฉันหรอก เท่าที่ฉันจำได้ ฉันเคยอาศัยอยู่นอกรอบนิวเอริดู และทำงานกับผู้ชายคนหนึ่งที่มีอุดมการณ์อันยิ่งใหญ่ เขาซื้อฉันจากกลุ่มพเนจร และตั้งชื่อฉัน Billy และมอบภารกิจให้กับฉัน
ฮะ
ฉันไม่ได้โม้นะ ตอนนั้นฉันดังมากเลย พวกอันธพาลแค่ได้ยินชื่อฉันก็กลัวหัวหดกันใหญ่เลยละ <laughs> พอลองนึกย้อนกลับไปแล้ว โอ้ดูเธอคนนั้นสิ เธอชื่อแอบบี้ เธอเป็นเพื่อนร่วมงานของฉันเหมือนกัน ฟาดได้สวยเลยตะกี้ ฮะ เดี๋ยวนะ กระสุนพุ่งผ่านทางแอบบี้ไปแล้วงั้นเหรอ ฉันยังเล่าไม่จบเลยนะ จริงๆแล้วฉันควรจะอยู่รอบนอกซะมากกว่า แต่เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นเลยทำให้บ้านหลังแรกของฉันทลายลงไป ฉันได้กลายเป็นขุนสงครามที่ไร้เป้าหมายอีกครั้ง ผู้คนที่ต้องการสานอุดมการณ์ต่อเข้ามาคุยกับฉันอยู่นาน แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจปล่อยฉันให้เป็นอิสระ จากนั้น เอ้าให้กระสุนบินช้าหน่อยสิ ใกล้จะจบแล้วเนี่ย พูดไหนแล้วนะ อ๋อใช่ อิสระ พอได้อิสระมาแล้วฉันก็เริ่มออกเดินทาง มายังนิวเอเรดูพร้อมกับปืนคู่ที่สหายมอบให้กับฉัน ท่ามกลางความวุ่นวายความขัดแย้งมีผู้คนตั้งมากมายต้องการการปกป้อง และโชคชะตาพลิกผันทำให้ฉันรู้จักกับแคนนี่แฮร์ริส จบเร็วกว่าที่คิดแฮะ ยังไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลยอ่ะ เฮ้ย ถ้าฉันรอดจากสิ่งนี้ไปได้แล้วก็ ฉันสาบานเลยว่าจะไม่ดู Starlight Night อีกเลย
เกือบไปแล้วเชียว
อะไรเนี่ย ไม่แม้จะยิงโดนแล้วนี่หว่า <laughs> ขอถอนคำพูดเลยแล้วกัน ฉันรอที่จะดู Starlight Night ไม่ไหวแล้วเว้ย Billy Zenless Zone Zero ให้เสียงภาษาไทยโดยกระดูกเงิน
3, 2, 1, let's play, let's 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1.